จะไปไหนหกันขึ้นสวรรค์หรือนรกให้เลือกเอาเกิดมาต้องตายใครจะค้าฟ้าวัตสังขารายมัวเมาบารมีนั้นมีไม่นานเอาถูกเผาแล้วได้อะไรไป คอยเจือจุน